สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับผม วันนี้จะมาดูทุเรียนนะครับ ซึ่งปลูกในที่ลุ่มนะครับ ที่ลุ่มต่ำ บริเวณตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้กับ ลำน้ำนะครับ สายน้ำแม่น้ำหลักนะครับคลองอุตภเปานะครับไหลลงหาดใหญ่ ซึ่งบริเวณนี้ถ้าช่วงที่น้ำขึ้นนะครับ เห็นสะพานไหมครับ ก็จะจมสะพาน ถนนที่รถวิ่งอยู่ก็จะล้นจนถึงถนนครับบริเวณเราที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นที่ต่ำนะครับ ถ้าระดับถนนก็ความลึกก็น่าจะอยู่ที่เมตรนะครับ บางช่วงก็ถึงเมตรยี่สิบถึงสามสิบ นะครับ แต่ถ้าเราเอาถึงในร่องนะครับ ในร่องล่างนี้ก็อยู่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ อ่าแปลงนี้นะครับปลูกทุเรียนพวงมณีครับผม ก็ไม่ได้มีการลงทุนหนักในช่วงแรกนะครับ หลายคนนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ต่ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ ขุดร่องยกโคกนะครับทำเป็นโคกทำเป็นร่องให้ดินสูงขึ้นมานะครับ แต่แปลงนี้นะครับปลูกนะครับในพื้นที่เสมอ แล้วทำการไถนะครับเนี่ย ไถ ไถดินนะครับขึ้นศาสตร์ร่องนะครับ ตอนปลูกเนี่ย ไถขึ้นมาเป็นร่องก่อนครับ เหมือนเราทำเป็นร่องผัก นะครับทำเป็นร่องผักเสร็จเราก็หลังจากนั้นก็เราเราใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ทำการไถนะครับ นี่นะครับก็ให้น้ำ ให้น้ำมันลงอยู่ในตรงกลางตรงกลางร่องนะครับผม ให้อยู่ตรงกลางร่องข้างบนเนี่ยไถขึ้นไปให้สูง นี่ก็คือเป็นการยกโคกไปในตัวเหมือนเราใช้รถแมคโฮนะครับ ใช้รถแมคโฮนะครับในการทำเป็นโคก แต่ถ้าเราใช้รถแมคโฮเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงมาก นะครับ หลายชั่วโมงปั้นมาแล้วนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ก็คือเราไถเรื่อยๆนะครับ นะครับ ทุเรียนเนี่ยพื้นที่ที่น้ำ ไหลผ่านนะครับ ไม่ใช่น้ำขังนะครับ อัตรา น้ำขังได้ สองถึงสาม วัน นะครับ ต้องเป็นน้ำไหลนะครับ ไม่ใช่น้ำนิ่งในพื้นที่ที่น้ำขังเหมือนกัน แต่เป็นน้ำนิ่งนะครับ น้ำนิ่งน้ำแฉะตัวนั้นก็จะอยู่ได้ ทุเรียนไม่ทนนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะของน้ำไหลผ่าน นะครับ แล้วก็แห้ง นะครับ พื้นที่น้ำไหลผ่านเนี่ยเราต้องยกอย่างนี้ให้สูงสูงลักษณะอย่างนี้ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีร่องนะครับ ให้น้ำไหลผ่านออกไปในที่ต่ำ นะครับ ทุเรียนพวงมณีนะครับ ชุดนี้ก็ประมาณสองปี นะครับสองปีสองปีกว่าครับ ชุดนี้สองปี ครับมีทั้งต้นที่ใหญ่ นะครับ แล้วก็ต้นที่เล็กนะครับ ปลูกทุเรียนเนี่ยไม่ได้ใหญ่ทุกต้นนะครับ มันก็หลายปัจจัย ตั้งแต่ดินนะครับ แต่ละที่นะครับ ความเจริญเติบโตของต้น อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ แต่ก็มีการแตกยอด นะครับ พื้นที่นะครับการจัดการในพื้นที่ต่ำ ที่เราเห็นท่อสปริงเกอร์สูงเนี่ย อันนี้ก็คือนะครับน้ำได้รับมาจาก แทงที่มีความสูงนู่นนะครับผม ก็เลยปล่อยลงมาให้น้ำสูงเพื่อ อ่า ตีสปริงเกอร์ให้วงมันกว้างพอวงกว้างเนี่ยมันก็จะ ได้ทั้งใบครับโดนใบด้วยนะครับ โดนใบด้วยโดนรัศมีมันก็กว้างด้วยนะครับ นี่ก็คือสมัยก่อนก็ ใช้ลักษณะประมาณนี้นะครับต่ำ นะครับแล้วก็ต่อขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีก นี่ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคนะครับในการจัดการ อันนี้คือพามาดูว่าตรงนี้นะครับพื้นที่ลุ่มน้ำ พื้นที่ที่น้ำขัง ก็สามารถปลูกทุเรียนนะครับโดย ปลูกแบบไม่ต้องใช้ต้นทุนสูง เดี๋ยวเราค่อยไปดูในระยะยาวนะครับ นะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ การเติบโตถือว่าค่อนข้างที่จะได้อยู่นะครับ นี่ต่อไปร่องนะครับร่องนี้นะครับที่มันเป็นร่องลึกอยู่ นะครับก็ไถนะครับ ไถตัดลงมาไถตัดลงมาเพื่อให้รถวิ่งข้าง ในร่องนี้ได้ตอนนี้ก็จะเป็นร่องสูง ครับ พอไถลงไปลึกแล้วเราก็ตัดร่องลงมานะครับอันนี้ก็ แปลงนี้จะเป็นพวงมณีนะครับ เดี๋ยวจะผ่านไปดู ชุดชะนี นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของชะนีนะครับ อายุก็ปลูกใกล้เคียงพร้อมกันนะครับแปลงนี้ อยู่บนละฝั่งถนนพื้นที่น้ำเหมือนกันนะครับเนี่ย ใช้วิธีการนะครับไถ ยกร่องขึ้นมานะครับ นะครับชะนี ก็มีที่ต้นโตนะครับก็ไม่โตนี้ก็คือ ในกลุ่มของแมลงปีกแข็งนะครับกัดกิน แต่โคนนะครับดูโคนใหญ่ ครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของชะนี ครับเนี่ยเวลาเรายกร่องขึ้นมาน้ำก็จะนะครับขังในนี้นะครับส่วนบนด้านบนโคกเนี่ยมันก็จะไม่มีน้ำนะครับรากทุเรียนก็ไม่มีปัญหา นะครับเมื่อน้ำเต็มเนี่ย นะครับมันก็เอ่อท่วมเสมอกันหมด พอน้ำลดเนี่ย ที่โคนจะลดก่อนพอลดเสร็จน้ำก็จะอยู่ในร่องนะครับ มันก็ทำให้ทุเรียนเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่ นะครับ กับบางต้นก็โตนะครับ นี่นะครับทุเรียน โอเคนะครับวันนี้ก็มาดูนะครับนะครับการจัดการ ทุเรียนที่ในพื้นที่ลุ่มที่จะปลูกทุเรียนนะครับ ไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะก็คือใช้วิธีการไถ ไถยกร่องขึ้นมา ยกร่องขึ้นมาปลูกให้สูงก่อนนะครับครั้งแรกจากนั้นเวลาเราไถสวนหรือใส่ปุ๋ยเนี่ยเราก็เอารถไถไถขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา เอายาวกว้างสักสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรได้หมดแล้วแต่เราไถนะครับผม นะครับก็ลดต้นทุนในการจัดการนะครับปลูกทุเรียนนะครับอย่าลืมว่าการทำทุเรียนอย่างน้อย สามถึงสี่ ปีนะครับกว่าจะคืนทุน นะครับการทำทุเรียนในช่วงแรกค่อนใช้ค่อนข้างที่จะใช้ทุนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมโอเควันนี้ปราชญ์แม่โจ้พันไม้ก็ พามาดูนะครับ ทุเรียนที่ปลูกบนพื้นที่ต่ำที่ลุ่มนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามฝากกดติดตาม ใน YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะลงคลิปใหม่ๆ มีคลิปใหม่ก็จะได้แจ้งเตือนนะครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ